สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างานครับอยู่โกดังครับ รถเต็มโกดังอยู่พี่น้อง มามึง งานเขาครับมื้อนี้ ให้หลานไทยให้กัน ก็สุขสำบายดีพี่น้อง <laughs> ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปจากไอ้ดั้มของลงรถเนาะ พอดีรถเจ้าของขึ้นเศษครับ ทั้งตัดทั้งขึ้นไปนำ มานี่เอาอีกคันหนึ่งมาครับ รถบริษัท กำลังไปส่งของครับ 50 กิโลนี่แหละ ระยะทาง 10 ล้อตอนเดียวครับ ฮีโน่วิกเตอร์ 3 ซีซีครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนล ช่วงนี้บ่ได้ <coughs> ถ่ายรถไถเลยพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้หน้างานรถใหญ่ออกครับ กะพ่อเป็นผู้เฮ็ดไว้ถ่าเนาะพี่น้องเนาะ กะโทรไปถามเมื่อกี้นี่ล่ะว่าเฮ็ดหยังอยู่ กะกำลังเปลี่ยนผานครับ <laughs> เปลี่ยนผานไปไถอยู่ติดบ้านล่ะครับ ไปปั่นมาครับ กำลังเปลี่ยนผาน แล้วนี่พ่อแจ้งมาว่าให้เช็คระยะ 600 ชั่วโมงแล้ว เปลี่ยนถ่าย 600 ชั่วโมงพี่น้อง ต่อพี่น้อง <laughs> ว่าหันสายเขากำลังจวดๆ ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เนาะพี่น้อง ให้นำแหน่เด้อ กะ 600 ชั่วโมงพี่น้อง พ่อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ พอมีงานอยู่ครับ พอได้เฮ็ดอยู่ ก็คือมันอันนั้นเนาะพี่น้อง มันหยังล่ะ มันอยากจะ ฝนตกแน่อิหยังแน่ ไปจั่งซี้ ลักษณะนี้ไหมครับพี่น้อง มันก็เลยแบบ งานเรื่อยๆ อยู่ครับ บ่เร่งปานใด พ่อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ มื้อละ 9 ไร่ 10 ไร่ไปครับ บ่อยากให้ลาวเขียวปานใดดอก ลาวเมื่อย สภาพรถตอนนี้ก็ 600 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงทำงานเนาะ คัน 600 ชั่วโมงนี่ก็ได้หลายไร่เติบอยู่ดอกพี่น้อง พอค่างวดอยู่ดอกติ <laughs> อันผู้ใดคิดสิเล่นเนาะ ก็ฝากไปหาคอมเมนต์ เรื่องคอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ในเรื่องรถไถอ่ะ ก็คือผมเฮ็ดคลิปขึ้นมานี่ ผมสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาก็คือ แบบบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าไปเปรียบเทียบกับของผู้ใดของรถ เพราะว่ารถบ้านผมมันหลาย ผมบ่ได้ว่ารถผู้นั้นผู้นี้ดีบ่ดีดอก คือที่ผมบอกออกไปก็คือ ให้ฟังให้มันเข้าใจก่อน ก่อนสิเว้าอีหยัง สิคิดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ คือข้อเปรียบเทียบระหว่างรุ่นนั้นรุ่นนี้ ก็คือผมเว้าให้เรื่องให้มือใหม่ที่เพิ่นคิดสิออกรถออกลาฟังเนาะพี่น้องเนาะ อันผู้ใดเก่งแล้วบ่กล้าไปก้าวก่ายเพิ่นดอก อันผู้ลางคนก็เก่งแต่ปากก็มีครับพี่น้อง ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ ผมบ่ได้ไปขอเพิ่นกินดอก ว่าง่ายๆ ซะ ผมนี่เฮ็ดงานสุจริตทุกอย่างครับ เอาสมอง เอาแฮง เอาความสามารถเข้าไปหาเอาเงินมาใช้ครับ ผมบ่เคยว่าสิอิจฉาผู้ใด สร้างขึ้นมาโดยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของล้วนๆ ครับ ก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ อันผู้ใดคิดอยากจะมาลองมาหยังก็ได้ครับพี่น้อง ก็ติดต่อเข้ามาครับ สิติดต่อไปหาพ่อก็ได้ เดี๋ยวผมสิโทรบอกพ่อให้ ว่าแล้วก็เข้ามาหาลาว มาลองมาขับมานั่น มาไถให้เลยก็ได้ครับ บ่ได้ว่าครับ บ่แพง บ่เคยว่าแพงรถเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานนี่บ่เคยว่าแพงรถ บ่ได้หวงรถครับ ก็คืออยากให้เป็นน่ะ ผู้ใดอยากหัดอยากหยังก็มีก็หัดตะนาเจ้าของนะหยังก็เป็น เป็นครับ บ่เคยว่าแพงรถแพงหยังดอก อยากให้หัดให้เป็น ผมบ่เป็นคนหวงวิชาครับพี่น้อง บ่เป็นคนหวงวิชา แล้วก็บ่เป็นคนหวงงานหวงหยังเนาะพี่น้องเนาะ ความสามารถแลกเอาเลยพี่น้อง ฝากไปถึงประมาณนี้แหละพี่น้อง งดดราม่าเด้อครับ ผมบ่เคยว่าสิไปว่าผู้ใดดอก คันเพิ่นคิดไปเองของเพิ่น ยากเพิ่นเองกะแล้วแต่เพิ่นครับ ผมบ่เอามาใส่สมองผมให้มันเป็นทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งงานเรื่องรถใหญ่ รถพ่วง รถแมคโครที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง ผมบ่เคยหวงครับ ว่าง่ายซะ ก็คืออยากออกรถ 10 ล้อ อยากออกรถพ่วง แนวทางแนวงานมันสิเป็นจั่งใด ค่าใช้จ่าย ค่าสึกหรอ ค่าน้ำมูกน้ำมัน สอบถามได้ครับพี่น้อง จากประสบการณ์จริงครับ บ่เคยว่า บ่เคยเฮ็ดผ่านมาครับ ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง <laughs> มาจ่มสู่ฟังซื่อดอก <laughs> อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อ นะ คลิปนี้ก็สุขสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามให้นำเด้อ กดคอมเมนต์ กดไลค์ให้แหน่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป แต่ช่วงนี้ห่างๆ แน่ครับ งานกำลังเร่งครับ บ่มีคนถ่ายคลิปให้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็แล่นอยู่ประมาณนี้ครับ 70-80 ครับ รถเดียวครับ นอนหลับฝันดีสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ